สวัสดีค่ะ เนยดลฤทัยอัครรัตน์พรกุลค่ะ วันนี้เนยจะมาบอกวิธีเอาชนะกฎของเวลา เคล็ดลับของคน ห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ค่ะ เขาว่ากันว่ามนุษย์บนโลกแบ่งเป็น เก้าสิบห้า กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนธรรมดาทั่วไปที่ถือครองทรัพย์สินบนโลกรวมกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคน ห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกก็คือคนที่มีฐานะมีทรัพย์สินที่ถือครองรวมกันมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลก เอ๊ะ ทำไมมันถึงแตกต่าง ทำไมตัวเลขมันถึงกลับกันขนาดนี้ วันนี้เนยมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆค่ะ ว่าเหล่ามหาเศรษฐี ห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใน หนึ่ง นาที หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วัน เขาทำอะไรกัน ทำไมเขาถึงสามารถสร้างรายได้มหาศาลแบบไร้ขีดจำกัดแบบนั้น กฎมันมีอยู่ว่าคนเรามีเวลาเท่ากันในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีพื้นฐานฐานะเป็นยังไง จะรวยล้นฟ้าเลย หรือจะไม่มีเงินติดในบัญชีแม้แต่บาทเดียว นี่คือกฎเดียวกันของคนบนโลกใบนี้ มีเพียงคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นค่ะ เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าใจและเขาสามารถเพิ่มทวีคูณเวลาในแต่ละวันของเขาเหล่านั้นได้ สมมตินะคะ วันนี้เราทำงาน แปด ชั่วโมงแรก เราได้เงิน สามหมื่น บาท เราอยากได้เงินมากกว่านี้ เราลงแรงไปอีก แปด ชั่วโมง กลายเป็น สิบหก ชั่วโมง เราได้เงินเดือนเพิ่มค่ะ จาก สามหมื่น เป็น หกหมื่น บาท เอ๊ะ แล้วถ้าเราอยากได้รายได้ที่มากกว่านี้ อยากมีรายได้หลักแสนแล้วเราต้องทำยังไง เราต้องลงแรงเพิ่มจาก สิบหก ชั่วโมง เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายได้จาก หกหมื่น เป็น เก้าหมื่น บาท แบบนี้เหรอคะ มีใครทำได้บ้าง แล้วถ้าทำได้เราจะทำไหวสักกี่วันคะ ฟังดูแล้วมันดูโหไม่น่าจะเป็นไปได้เลยใช่ไหมคะ ความลับของมันก็คือมันมีกลไกบางอย่างค่ะเพื่อนๆ ที่เราสามารถเอาเวลาของทุกคนบนโลกมาสร้างการผ่อนแรงทำให้เวลาของเราทวีคูณขึ้น เกิดเป็นเวลาในการสร้างผลลัพธ์ของเราได้ตัวอย่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
ในยก
สมมุติว่าวันนี้เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ เราขายได้เนี่ย เราจะต้องตอบแชทลูกค้า เราจะต้องรับออเดอร์ เราจะต้องหาลูกค้าใช่ไหมคะ สมมุติวันนี้ในหนึ่งชั่วโมง เรานั่งตอบแชท เราหาลูกค้า เราขายได้ทั้งหมด สิบ ออเดอร์ เวลาของเราเนี่ย คนเดียวเนี่ย สมมุติเราทำงาน แปด ชั่วโมง เราจะได้ทั้งหมด แปดสิบ ออเดอร์ ถูกไหมคะ แต่ถ้าวันนี้เราสร้างตัวแทนจำหน่ายภายใต้แบรนด์สินค้าของเรา เรามีตัวแทนในยกตัวอย่างเลยนะ คือแบบไม่ต้องเยอะเลยนะคะ สมมุติว่าสักสิบคน วันนี้ สิบ คนนั้นนะคะ ตอบแชทเหมือนกับเราเนี่ยแหละ วันละ แปด ชั่วโมง คุณจะได้ออเดอร์ทั้งหมดทันทีเนี่ย แปดร้อย ออเดอร์ และถ้าวันนี้เรามีตัวแทนทั้งหมด หนึ่งร้อย คนล่ะคะเพื่อนๆ เราจะกลายเป็น แปดพัน ออเดอร์ในทันที นี่ไงคะ สุดยอดผลลัพธ์การทวีคูณของเวลา ที่เราสามารถหาตัวคูณเวลานะคะ มาทำในสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของเราได้ ทำไม สตาร์บัค ถึงมีหลายสาขา ทำไมถึงมีไก่ทอด เค เอฟ ซี หลากหลายสาขา และทำไมถึงมีร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นหลายสาขา ทำไม วันนี้นะคะ คนที่มีสายป่านยาว มีเงินทุนหนาถึงพยายามจะขยายสาขา เพราะอะไรเหรอคะ เพราะในหนึ่งวันของเขายิ่งมีจำนวนสาขามากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ยอดขายเพิ่มทวีคูณขึ้นนั่นเอง นี่แหละค่ะเพื่อนๆ คือเคล็ดลับของคน ห้าเปอร์เซ็นต์บนโลกใบนี้เพื่อนๆเนยเองต้องบอกว่าเนยโชคดีมากๆ
ด้วยเหตุนี้เองนะคะเพื่อน
ที่วันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเมื่อ หก ปีก่อน เนยได้มีโอกาสเข้าร่วมธุรกิจออนไลน์กับระบบ OTG System เซเว่น ทำให้ทุกวันนี้เนยมีจำนวนผู้แทนจำหน่าย ตัวแทนสาขามากมายทั้งทั่วประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก ปัจจุบันมีตัวแทนขยายไปแล้วมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก โดยที่ตัวเนยเองอยู่ที่เมืองไทย และทำให้หนึ่งชั่วโมงของเนย ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงอีกต่อไป แต่เป็นหลายร้อยหลายพันชั่วโมงในแต่ละวัน และถ้าวันนี้เพื่อนๆเป็นคนที่ดูคลิปนี้อยู่ สนใจอยากจะทวีคูณเวลาในแต่ละวันเพื่อสร้างความสำเร็จของตัวเอง เนยแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆติดต่อลิงก์จากผู้แนะนำ และเราพบกันทุกงานระบบของ OTG Platform ค่ะ